ณ หมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยท้องทุ่งนาอันกว้างใหญ่และมีสายน้ำไหลรินเย็นฉ่ำมีต้นมะม่วงโบราณต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางลานวัดมันไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ธรรมดาแต่เป็น ต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีเทวดาคอยดูแลรักษาทุกปีเมื่อผลสุกต้นนี้จะให้ผลมะม่วงที่หอมหวานและมีรสชาติอร่อยยิ่งกว่าที่ใดๆชาวบ้านจะเก็บไปแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมโดยเหลือไว้ให้เทวดาประจำต้นเสมอ ชายคนหนึ่งชื่อนายทองผู้มีจิตใจคับแคบและเต็มไปด้วยความโลภเขาเห็นมะม่วงสีเหลืองทองห้อยระย้าก็เกิดความอยากได้ขึ้นมาเขาคิดว่าถ้าข้าได้มะม่วงทั้งหมดนี้ไปขายข้าจะรวยกว่าใครๆในหมู่บ้าน คืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้นายทองก็แอบย่องเข้าไปพร้อมถุงใบใหญ่เขาปีนขึ้นต้นมะม่วงอย่างไม่เกรงใจและเริ่มสอยผลมะม่วงลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนเขาไม่สนใจเสียงกระซิบเตือนของลมที่พัดผ่านใบไม้และไม่นึกถึงคำสาบานที่ชาวบ้านมีต่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อย เมื่อนายทองสอยผลสุดท้ายลงมาจนหมดสิ้นทันใดนั้นก็เกิดเสียงเปรี้ยงฟ้าผ่าลงมาอย่างรุนแรงลมพายุพัดกระหน่ำจนต้นมะม่วงสั่นสะเทือนผลมะม่วงทั้งหมดที่อยู่ในถุงของนายทองพลันกลายสภาพเป็นก้อนหินสีดำสนิท นายทองตกใจกลัวจนตัวสั่นรีบไต่ลงจากต้นอย่างทุลักทุเลเขาล้มลงกอดถุงก้อนหินที่หนักอึ้งน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจและอับอายเสียงกระซิบที่เคยเป็นเพียงเสียงลมก็ดังขึ้นในใจเขาว่าผู้ใดที่เอาแต่กอบโกยและไม่รู้จักแบ่งปัน ผลตอบแทนที่ได้ย่อมมิใช่ความหวานหอมแต่เป็นความหนักอึ้งที่แบกไว้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเห็นนายทองนั่งอยู่ข้างต้นมะม่วงอันว่างเปล่าและถุงก้อนหินทุกคนเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรชาวบ้านไม่ได้ตำหนิแต่ช่วยกันเก็บกวาดเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นนายทองสำนึกผิดเขาช่วยดูแลต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์อย่างขยันขันแข็งและเริ่มแบ่งปันสิ่งที่เขามีให้กับผู้อื่น ต้นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ให้ผลมะม่วงอีกเลยในปีนั้นแต่กลับมอบบทเรียนอันล้ำค่าที่สุดให้แก่ทุกคนแทน ความโลภเป็นเหมือนพายุที่พัดเอาความสุขและความดีงามออกไปจากชีวิตจงรู้จักพอเพียงและแบ่งปันเพื่อให้จิตใจของเราเบาและสงบเพราะความสุขที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่การให้